สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบวันนี้มา พูดเรื่องรายการไม่ได้มาเปิดคัตเตอร์ Alpha Two Way ตัวเก่ง หรือว่า กรีดกล่องอะไรแต่วันนี้มาพูดเรื่องตอนแรกว่าจะพูดเรื่อง รองเท้าในกระแสสองคู่นะอย่าเกลียดกัน เราพูดตรงๆนะ แต่ตอนนี้ประเด็นมันแรง ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วละกัน มีมาตลอดนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นี่เลย adidas Adizero Adios Pro 4 นะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเช้าพูดเป็นน้ำจิ้มไปนะครับบางคนบอกว่ายังไม่น่ารีบเฉลยนะ อ่ะมาดูกันดีกว่า โคตรสวย เล่าอีกทีสั้นๆคู่นี้เป็นสี OG ป้ายไทย นะได้มาเพราะเพื่อนหาให้นะครับ ราคาปกตินะไม่ได้ resale ไม่ได้เป็นรองเท้า resale เป็น รองเท้าศูนย์ตรงๆนะครับ แอปโดนกดหมดไปนะร้านโดนกดหมดไปแต่ของคาอยู่ที่ร้านหลุดออเดอร์บ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วเพื่อนก็ไปตามหามาให้ จากร้านร้านหนึ่ง นะครับ ราคาถ้วนๆไม่มีค่าส่ง นะ 8,000 บาทถ้วนไม่มีค่าส่ง สวยโคตรนะชอบผมรอนะไม่ซื้อสีอุลตร้าแมนอะไรทั้งสิ้นนะผมก็มาซื้อสีนี้ ขออนุญาตโชว์ ความสายตายาวอ่ะแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะเพื่อให้มันเห็น ชัดๆหน่อยมันก็จะเห็นเหมือนกันแหละที่เพื่อนๆเป็นกันของผมไม่ได้เป็น หนักมากมันเป็นรอยสีนะครับ รอยเสียดสี เห็นไหมฮะ ชัดไหม นะประมาณนี้เป็นรอยเสียดสี นี่ขนาดผมเป็นคนไม่ลากเท้านะถ้าลากเท้าเนี่ยบริเวณนี้จะถลอกด้วยอันนี้ลองสังเกตดูว่าแทบไม่มีรอยแตะพื้นแสดงว่าผมไม่ได้ลากเท้าผมลงส้นลง กลาง ลงเต็มก็จริงนะแต่ว่าไม่ลากเท้าเพราะว่าผมไม่ได้ฟังเพลงเพราะฉะนั้นผมจะได้ยินเสียงถ้าลากเท้าผมจะพยายามยกเท้าตลอดมีสมาธิแล้วเราก็จะสักพักเราก็จะชินท่านั้นไปเองแล้วก็ไม่ติดการลากเท้า นะ ประมาณนี้ นี่คือรองเท้า30กิโล ยับยุยี่ประมาณนี้ ประมาณหนึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะผมรับได้ ตรงนี้ถลอกนะนิดๆแต่ก็ไม่ได้มี รอยแตกบิ นะไม่มี ลองดูไม่มียังไม่มีรอยแตกบิ มาเข้าเรื่องกันต่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมามี เยอะมากเห็นรายวันเลยว่า สีเงินน่ะมีบ้างนะก่อนช่วงก่อนหน้านี้สีอุลตร้าแมนมีบ้างสี OG มีบ้างนะครับแต่รู้สึกผมเห็นผ่านตาประมาณ2คู่นะแล้วก็ ยังไม่เห็นอีก สี เขียว นะสีเขียวมะนาว หลายคู่แล้วทั้งเปิด นะเปิดน้อยๆแถบเปิดน้อยๆแถบเปิดเยอะๆแถบลุยลงมาเลย ทุกคู่จะเป็นอาการเดียวกันคือวิ่งครั้งแรกก็เปิดนะถ้าเป็นก็คือเป็นแต่ครั้งแรกเลยคือเปิดแล้วเปิดแบบไม่น่าให้อภัยเลยคือไม่ได้แค่แง้มแต่หลุดลงมาถึงข้างล่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมลองแงะของผมดูดิ ยังนะยังไม่มี คู่นี้ยังไม่มีอาการ ซักไป3ครั้งแล้วยังไม่มีอาการเคยเห็นผมซักรองเท้าแล้วว่าผมซักราดน้ำทั้งคู่ไม่แช่น้ำนะซักราดน้ำทั้งคู่เอา ผงซักฟอกน้ำฉีดลงแปรงแล้วก็ถู ถูจริงๆจังๆเลยถูหมดเลยนะ แล้วก็ซับน้ำแล้วก็เป่าพัดลมแค่นั้นนะครับสำหรับรองเท้าผม ทุกคู่เจอชะตากรรมเดียวกันหมด ทีนี้ หลังจากสีเขียว 2-3 คู่นะมันก็มี สีอะไรอีกสีเหลืองนะที่ผมกดไม่ทันเมื่อต้นเดือนตามมาสีเหลืองคนเก็บมาใส่งานกันมีงานใหญ่ออกเยอะนะแล้วก็เก็บมาใส่งานกัน เปิดงานแรกก็ได้เรื่องผ้า แถบหลุดนะแถบหลุดวันนี้พอผมลง เรื่องโฟมแตกก็มีคนถ่ายรูปแถบหลุดโฟมแตกโผล่มาอีกนะแถบหลุดก็คือสีเหลืองนะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นคือ4คู่แล้วนะฮะทุกคู่คือ มี8กิโล8กิโล12กิโลคู่ล่าสุดคือ5กิโลนะแล้วก็มีสีเขียว สีเขียวคือโฟมแตก มีสีเขียวโฟมแตกบริเวณเลข39ตรงนี้นะประมาณแถวนี้แล้วก็ สี เหลืองแตกแบบ แตกบริเวณนี้เช่นกันนะเราก็สอบถามมาไปแล้วว่าปกติวิ่งยังไงอะไรยังไงปกติเคยใช้รองเท้าคาร์บอนไหมเขาเคยใช้นะครับแล้วก็วิ่งปกติ วิ่งที่เดิมนะ วิ่งถนนธรรมดาไม่ใช่ถนนขรุขระผุพังเป็นพิเศษจริงๆแล้วคนใส่รองเท้าพวกนี้ก็จะระวังมีความระวังกันบ้างอยู่แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าพังกันไปเป็นแถวๆทีนี้ก็เลยจะมาเข้าเรื่องว่า ผมได้ลองนะเมื่อ2 เดือนที่แล้วทีหนึ่งนะครับต้องขอบคุณเพื่อนท่านนั้นด้วยที่ให้ยืม มาลอง เป็นรองเท้าที่ดีนะแต่ไม่ใช่รองเท้าที่เหมาะกับทุกคน อันนี้ผมขอสวนกระแสเลยนะ มันเป็นรองเท้าที่ดีแต่ไม่เหมาะกับทุกคนเพราะฉะนั้นมีหลายท่านถามว่าทำไม Pro 4ถึงไม่ติด Shoe of the Year นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนไม่ได้เหมาะกับทุกเพจ นะเทียบกับเจ้า Pro 3เจ้าปัญหา มันยังวิ่งง่ายกว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากกว่าเหมาะกับทุกคนมากกว่า Pro 4นะ Pro 3วิ่งช้ากับไปกิ้งกันไปเรื่อยนะเพราะว่าความแน่นความมั่นคงฐานมันกว้าง นะลองดูกันฐานมันกว้างกว่า บานออก นะแล้วก็โฟมมันแน่นพอโฟมมันแน่นมันก็จะ มั่นคงกว่า มีอย่างเดียวก็คือ จะโดนกัดบริเวณนี้ นะครับแล้วก็ข้างตะตุ่มบริเวณนี้นะตรงแถวๆนี้เพราะว่ามันมี ปมเชือกแล้วก็ส้นเท้านะก็มีปมเช่นกันคือ ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาเอาเอ็นตกปลามา เย็บรองเท้าอ่ะไม่ได้เอาด้ายมาเย็บรองเท้ามันแข็งเกินไปกระด้างเกินไป นะ Pro 4ปรับโฟมมานุ่มจ๋าเพราะฉะนั้น คนที่วิ่งช้าคนที่มีปัญหาเท้า เอียงบ้างล้มบ้างนะมี อุ้งเท้าแบนบ้างอะไรแบบนี้เท้ากลางเท้ากว้างต้องอย่าลืมว่านี่คือรองเท้าแข่งรองเท้าแข่ง1ลดน้ำหนักให้เบาที่สุดอะไรไม่ใช้ปาดทิ้งให้หมดที่เขาปาดเนี่ยนอกจากลดน้ำหนัก เร่งความเร็วต่างๆนานาเพื่อประสิทธิภาพทุกอย่างแล้วคือเขาไม่สนใจความทนทานอยู่แล้วนะรองเท้าแข่งเราต้องเข้าใจก่อน ในเมื่อเราอยากจะใช้รองเท้าแข่งเราต้องทำใจรับมันได้ไม่ใช่ว่ามันเป็นเห็นว่ามันเป็นรองเท้าราคาแพงเพราะฉะนั้นมันต้องทนทานนะชื่อบอกว่ารองเท้าแข่งเพราะฉะนั้นเรา ใช้เท่าที่จำเป็นหรือใช้เพื่อความสนุกถ้าเรารับกับราคามันได้แล้วเรา จ่ายมันไหว ถ้าอย่างนั้นผม ไม่เถียง ผมแนะนำผมเชียร์ให้ซื้อนะเพราะว่ามันให้ความสนุกแต่ถ้าคิดว่ามันเป็นรองเท้าแพงแล้วมันจะต้องทนใช้ได้นาน อันนั้นผมอยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วไปซื้อรองเท้าตัวรองหรือหารองเท้าที่มันประสิทธิภาพน้อยกว่าแต่ทนทานแข็งแรงมากกว่ามันมีนะมันแข็งแรงมากกว่าเจ้าเนี่ยมันมี แต่ว่ามันอาจจะไม่มันเท่านี้ไม่นุ่มเท่านี้ที่สำคัญคือมันไม่หล่อเท่านี้เห็นไหมมันหล่อนะหล่อจริงๆไอ้ความหล่อเนี่ยมันบดบังมาได้หลายอย่าง ความนุ่ม ทำให้รองเท้าโคลงเคลงวิ่งช้ายิ่งวิ่งช้ายิ่งโคลงเคลงแล้วรองเท้าอ่ะมันปาดในอยู่แล้วนะมัน ความมั่นคงด้านในอ่ะมันก็จะน้อยลงการรับน้ำหนักมันจะน้อยลง ถึงขนาดที่ว่าเจ้ากังฟูเพลตอ่ะ เขายังเอาออกนะเพราะว่าคว้านเยอะ แล้วเขาไปคว้านข้างนอกแทนนะแล้วก็ คว้านน้อยลงคือไม่คว้านถึงแผ่น คว้านแค่ตรงกลางเพื่อให้มันมีเนื้อรองรับนะมันก็จะเหยียบได้เต็มเท้า เราต้องทำใจว่าพอมันเป็นรองเท้าที่มันเร่งสนุกเบานะเนี่ยมันเหมาะกับคนที่วิ่งเร็วหน่อยตบเท้าแรงหน่อยนะครับมันถึงจะมั่นคงคือถ้าเราลงเท้าเบาแบบวิ่งปกติวิ่งช้าเนี่ยมันก็จะยุกยิกยุกยิกแต่ถ้าเราตบปุ๊บมันจะเลยช่วงยุกยิกไปเลยมันจะตุ้ม แล้วก็ออกได้แบบนี้ถ้าเราแช่เท้าวิ่งช้าๆมันจะมีความรู้สึกโคลงเคลงผมนะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะว่า ผม ติดมาตั้งแต่สมัยเจ้านี่เดี๋ยวหยิบให้ดู นะฮะ นี่เลยนี่เลย นี่คือรองเท้า เริ่มต้นของผม ประหลาดมากนะ ผมคู่เริ่มต้นจริงๆคือ ไม่นับกับเจ้าadidas Uncaged Ultra Boost Uncaged นะก็ถัดมาเป็น Epic React แล้วพอเป็น Epic React เริ่มพังผมซื้อคู่นี้เลย ซื้อด้วยความไม่รู้ อะไรเลยนะไม่รู้จักด้วยว่ารองเท้าคาร์บอนอะไรยังไง หนึ่งคือทรงโคตรเท่สองคือสีถูกใจผมชอบสีชมพู นะครับแค่นั้นเลยแล้วก็อีกอย่างนึงคือมันเป็นไนกี้ ก็เลยซื้อมานะ แค่นั้นจริงๆวิ่งตั้งแต่เพจ9กว่านะสำหรับ Next 1 คู่นี้โครงเคลงคนที่เคยใช้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Next 1 มันนุ่มมาก โครงเคลงมากนะ กลางเท้าแคบแค่นี้ ก็คิดดูแล้วกันว่ามันจะโคลงขนาดไหน นะผมก็เลยชินกับความโคลงเคลงเจ้านี่ไม่ได้มีปัญหาแต่ผมวิ่งแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากบอกเพื่อนๆว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ เราอย่า ห้ามทัวร์ลงนะ อย่าตามกระแสกัน นะมันเป็นรองเท้าที่ดีแต่มันต้องวิ่งเร็วนะครับมันคล้ายๆกับเจ้า นี่ Pro 2ลองเทียบ Pro 2กับ Pro 1แล้วกัน Pro 1เป็นรองเท้าที่วิ่งสบายมั่นคงนะฮะ ลงเท้าได้เต็มเอียดเลยปัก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 กลิ้งไหลนะครับแล้วก็นวดไปสักพักหนึ่งจะเป็นรองเท้าที่ดีด นะดีดโป้งๆนะดีดนะใครจะคิดว่ามันเป็นรองเท้าไหลอย่างเดียว ถ้าใช้แล้วรู้สึกว่ามันไหลอย่างเดียวแสดงว่า1คือนวดไม่พอนะครับแล้วทนไม่ได้ขายไปก่อนจริงๆมันเป็นรองเท้าที่ดีดแล้วก็เด้งดีเพราะว่าโฟมมันเต็มเอียดเลยไม่มี การเว้าอะไรทั้งสิ้นแม้ว่ามันจะมี คาร์บอนไม่เต็มนะฮะคาร์บอนมันมีแค่นี้ อยากดูไหม คาร์บอนมีแค่ไหน ฮึบ คาร์บอนมีแค่นี้ แท่งคาร์บอนมีแค่นี้นะแล้วก็ที่เหลือตรงบริเวณนี้จะเป็นแผ่นแบนๆนะครับ วางซ้อนอยู่ด้านบน วางซ้อนอยู่ด้านบนตรงประมาณนี้ นะ พอมาเป็น Pro 2เนี่ยมันปรับมาแบบนี้มันบิดได้มาก เร่งอย่างมันโฟมกำลังมันเลยนะแต่ว่า เท้าคนเท้าล้มเยอะคนที่ข้อเท้าไม่แข็งแรงวิ่งแล้วก็จะมีปัญหาแต่ถ้าแข็งแรงพอไม่มีปัญหากับมันมันจะสนุกเร่งมันมากเป็นรองเท้า Adios ที่ผมว่าเร่งมันสะใจที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วมันกว่า Pro 4เท่าด้วยซ้ำมันเป็นอารมณ์คล้ายกันแต่ Pro 2เนี่ย มันแน่นมันปั้งออกเร็วกว่าในขณะที่ Pro 4มันจะมีช่วงยุบนิดนึงแล้วมันก็จะปั้งออก Pro 4ข้อดีของมันคือความนุ่มของโฟมเนี่ยทำให้เรากดหลอดได้ง่ายกว่า Pro 2 Pro 2เนี่ยกดหลอดยากกว่านะฮะต้องกระทืบแรงมากในขณะที่ Pro 4ไม่ต้องกระทืบแรงมากก็ได้ความดีด ของหลอดชัดเจนนะครับแต่ต้องบอกว่า Energy Rod ทั้งหมดให้ความดีดไม่เหมือนรองเท้าแผ่นรองเท้าแผ่น มีความดีดที่แบบรู้สึกชัดเจนกว่าในขณะที่หลอดเนี่ยมันเป็นแท่งๆอย่างที่เห็นนะ นั่นนะก็คืออย่างเงี้ยมันเป็น เนี่ยพอมาเป็นซี่ๆแบบนี้ปุ๊บ การส่งการดีดมันก็จะละมุนกว่านะมันจะไม่รู้สึกเป็นก้อนโป้งออกไปมันก็จะแบบ แผ่ๆออกไปประมาณนี้ นะ วิ่งช้าก็จะไม่โอเคนักนะอาจจะสร้างความเจ็บค่อยๆสะสมความเจ็บโดยคุณไม่รู้ตัวได้นะสำหรับ Pro 4อันนี้เป็นข้อที่ผมอยากเล่ามานานแล้วนะครับสำหรับเจ้า Pro 4เนี่ยแต่ผมไม่อยากเรียกว่าอะไรไม่อยากเรียกรถทัวร์แล้วก็ ไม่อยากสวนกระแสนะเห็นเพื่อนๆชอบกันจริงๆแบบผมซื้อก็เพราะว่าความสวยนั่นแหละมันสวยจริงๆทุกคนรอ แล้วมันก็มีความสวยมากๆนะครับแล้วมันเป็นเนี่ยแหละ ความขลังของ3ขีด นะก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Adios Pro 4 นะก็ซื้อมาก็อาจจะต้องปรับตัวกันหน่อยแล้วก็ทำใจกันนิดนึงถ้าพูดกันจริงๆผมว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเขายังปรับตัว นี้ไม่ได้นะหรืออาจจะอีกแบบหนึ่งคือที่คุยกับเพื่อนท่านหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าอากาศร้อนผมบอกว่าไม่น่ามีผลเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ อากาศมันเย็นมาตั้งแต่ตอนที่รองเท้าเข้ามาล็อตแรกแล้วนะแล้วล็อตแรกจริงๆมีคนพูดว่าในงานก็ลอกเหมือนกันแถบก็ลอกเหมือนกัน ส่วนเรื่องโฟมปริเนี่ยมันจะว่ามันเป็นธรรมชาติของโฟมแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นโฟมคล้ายๆ Zoom X เนี่ยแหละคือ Pebax เนี่ยมันความทนทานมันต่ำ นะ ถ้าสังเกตดูตัวเดิมๆมันไม่ใช่ Pebax มันเป็น TPU นะความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน TPU มากกว่าเนื้อมัน แน่นเหนียวใสในขณะที่ Pro 4 มันเป็นเนื้อแบบ ด้านสาก นะแล้วก็ฟูกว่า เพราะฉะนั้นความทนทานมันน้อยนะแต่ที่เพื่อนๆเจอกันเนี่ยไอ้ที่มันโฟมแตกเนี่ยผมก็ว่ามันแตกเร็วไปนิดนึง แค่อีกท่านหนึ่งแค่ วิ่ง half ครั้งเดียว อีกท่านหนึ่งวิ่ง บนลู่ไป10ไป8กิโลใช่ไหมแล้วก็ไปวิ่งถนนอีก 12 กิโล ไม่รองเท้าเนี่ยไม่ว่าจะลงท่าไหนนะจะลงส้นลงอะไรเนี่ยมันไม่น่าพังง่ายขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเทียบกับไนกี้ก็ยังพังช้ากว่านะยกเว้นพวกส้นแตกนะส้นบิส้นแตกอะไรแบบนี้ ถ้าพวกอย่างนั้นคืออันนั้นเป็นข้อยกเว้นนะส้นบิส้นแตกก็เป็นอาการประจำตัวของ Next 1 เช่นกัน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องกระแสแล้วผมขอคลิปเดียวพอที่เป็น คลิปเรียกรถทัวร์นะไม่อยาก ทำคลิปเรียกรถทัวร์2คลิป อีกคู่หนึ่งคืออะไร ใครทายถูกบ้างนะสำหรับรองเท้ากระแส ที่ทุกคน นิยมกันมากแล้วก็ชอบกันมาก แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ Shoe of the Year เช่นกันมันไม่ใช่รองเท้าคู่เดียวจบนะสำหรับมนุษย์ทั่วไปสำหรับคนวิ่งทั่วไปสำหรับคนวิ่งเร็วอาจจะใช่ นะแต่ถ้าเอาจริงๆ ถามกันจริงๆ ผมว่ามันไม่ใช่ นี่เลย Adizero Evo SL นะ นี่ผมก็สวนกระแสเขาอีกแล้วนะ มีแต่คนชมคนชอบ เราพูดกันตามตรง Evo SL ชอบกันเพราะมันเป็นนี่ไง แล้ว ที่สำคัญคือ นี่ไง ฝาแฝด เหมือนกันเดะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยชอบ นะ แบบว่าอันเนี้ยมัน ถ้าพูดกันจริงมันซื้อยากจริงแหละนะราคามันไม่น่ารักเอาซะเลย ผมยอมรับว่าเป็นรองเท้าที่ดี ไม่ได้พูดนะ ว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ดี แต่มันไม่ใช่ Daily Trainer คู่เดียวจบที่ดี นะ ถ้าลองวิ่งกันดูจริง ๆ แล้ว ลองจับความรู้สึกจริง ๆ แล้ว เอาเป็นว่าผมวิ่งรองเท้ามา ผมว่าน่าจะมีเกิน 400 นะ เกิน 400 คู่แล้วล่ะ ความลับเปิดเผย เพราะฉะนั้น ผมเป็นคนช่างสังเกตด้วย เพราะฉะนั้น เป็นคนเรื่องมากอะ่ะ ผมก็จับความรู้สึกของมันคือ มันเป็นรองเท้าที่ happy นุ่มมันนุ่มกว่า Pro 3นะ นุ่มกว่า Pro 3นิดหนึ่ง แล้วมันสบาย นะเพราะว่ามันไม่มี อะไรคานอยู่นะ มันมีแค่ ไอ้ตรงกลางเนี้ย shank ตรงกลางนะครับ มันมีแค่ shank ตรงกลางอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ เนี่ยนะ shank ดำๆเนี่ย มันก็เลยไม่ต้านเท้าเกินไป แต่ shank เนี่ย ถ้าลองวิ่งดีๆ วิ่งแบบ daily จริงๆ วิ่งแบบ easy โซน2นะ โซน1โซน2 recovery แล้วยิ่งไปวิ่งบนพื้นคอนกรีตเนี่ยผมรู้สึกชัดเลยว่า พอแรงไม่พอ นะครับ shank อยู่แค่นี้ เท้าเราใหญ่ขนาดนี้ shank มันจะมีขนาดอ่ะสมมุติว่าเป็นคัตเตอร์แล้วกันนะสมมุติว่า shank ประมาณแค่นี้ shank มีแค่สีเหลืองๆนี้ เท้าเราตรงข้างหน้าเท้า ตรงที่ไม่มี shank และข้างหลังเท้า จะจมลงไปในโฟมได้ แต่ตรงกลางที่มี shank ฝ่าเท้าเราอ่ะโดน shank ดันไว้นะมันจะรู้สึกว่าหัวท้ายจมนิดนึง แล้วก็ตรงกลางจะโดนค้ำพอโดนค้ำวิ่งไปนานๆมันไม่สบายเท้า ถ้าเราวิ่งช้า เพราะว่ามันกระแทก shank ไม่ลงนั่นเองนะครับ มันก็เลยมีรู้สึกว่ามีอะไรค้ำเท้า แล้วมันจะมีความสะท้านจากพื้นคอนกรีตขึ้นมาหา เท้าหาขาได้บ้าง ไม่ได้ทนไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ได้สะท้านจนเจ็บปวด แต่มันไม่ละมุนเหมือน รองเท้า Daily Trainer ทั่วไป Daily Trainer ทั่วไปเนี่ยมันสบายนะ มันแบบ นุ่มนวลชวนฝันว่ากันเถอะเหยียบลงไปปุ๊บมันสบายมันต้องประมาณนั้นนะ ความหมายของ Daily Trainer ในความคิดผมคือผมไม่ได้เป็นคนวิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นผมขอความนุ่มสบายที่พอสมควรดีกว่า แล้วก็สบายเท้านะ ไปแล้วมันไม่รู้สึกอึดอัดว่างั้นเถอะ วิ่งเร็ว พอวิ่งเร็วอ่ะมันดีนะครับ ไหล เด้งกระทืบมันนะครับติดเท้า อีกข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกแต่ไม่ค่อยมีคนรู้สึกสำหรับ เจ้า Evo SL คืออะไร Fitting นะ Fitting มันเหมือนจะเหมือนแต่มันไม่เหมือนนะ ผ้าหนึ่งคือผ้าเขาหนา นะแล้วสองคือมันให้ตัวได้ เพราะฉะนั้น Evo SL ผมมีความรู้สึกอย่างแรกเลยคือ วิ่งเร็วแล้วหน้าส่าย ทั้งที่ไม่ได้เป็นรองเท้า 2E เท้าผมไม่ได้แคบเกินเท้าผม 10.3 เป็นเท้า D ปลายๆเขาเรียกว่าเท้า E แล้วกันไม่ใช่ 2E แต่เป็นเท้า E นะฮะ D ปลายเริ่ม E แต่ไม่ใช่ 2E วิ่งเร็วกระแทกลงกระถีบออก ผมมัดเชือกลองดูนะว่าแคบมากแล้วนะรัดจนแน่นเต็มที่แล้ว แต่หน้าส่าย หน้าเท้าส่าย นิดหน่อย ไม่ได้ส่ายจน แย่จนเจ็บจนถูไถเสียดสีแต่ เริ่มมีความไม่มั่นใจเล็กน้อยนะฮะมันรู้สึกอันนี้อาจจะเป็น ด้วยสรีระของผมเองด้วยก็ได้นะไม่แน่ใจแต่คู่อื่นไม่เป็นนะแต่เจ้าเนี่ยมันหน้าส่ายหน่อยๆว่างั้นเถอะคือไม่ว่าจะรัดแน่นแค่ไหนรัด runner loop ล็อกเท้าดีแค่ไหนก็จะรู้สึกว่ามีอาการหน้าส่ายที่ความเร็วสูงๆนะไม่ใช่ความเร็วต่ำๆนะ5กว่าอย่างเงี้ยไม่รู้สึกหรอกแต่ถ้า4กว่าเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบอ๋อมันส่ายดุกดิกดุกดิกน่าจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวผมเยอะด้วยผมเลยรู้สึกเยอะ 2ยาง Continental เนี่ย ผมวิ่งยังไงผมก็รู้สึกแล้วผมก็เก็บไว้ในใจอยู่นานจนวันนั้นเจอน้องท่านหนึ่ง พี่ ทำไมมันไม่เหมือนโปร3อะ ยางมันก็ลักษณะเดียวกันผมบอกไม่เหมือนหรอกลองไปดูดีๆนะ ความรู้สึกคือ ยางของ Evo SL อ่ะ มันเป็นดอกมันคมๆกว่าแล้วก็มันมีความลื่นมันมากกว่าในขณะที่ เจ้า Pro 3เนี่ยมันสากนุ่มกว่ามันสากแต่มันนุ่มกว่านะแล้วมันก็ไม่ลื่นนะถ้าเทียบกันดูเนี่ยความลื่นมันน้อยกว่านะเวลาวิ่งจริงแล้วแบบเกาะดีกว่า อันนี้ผมคิดเอาเองว่า1คือยางไม่เหมือน2คือ Pro 3อ่ะมันมี Energy Rod เพราะฉะนั้น Energy Rod ทำหน้าที่ไม่ให้โฟมหนีพอโฟมไม่หนียางไม่หนีมันก็กดอยู่กับพื้นมันก็เลยเกาะกว่าในขณะที่เจ้านี่พื้นไม่มีอะไรเลยพอเรากระทืบลงไปจริงๆ เห็นไหมว่ามันยุบ นี่ มันยุบหนีไปเพราะฉะนั้นมันเกาะพื้นได้ไม่เต็มมันก็เลยเกาะสู้ Pro 3ไม่ได้นะแต่เรื่องความเกาะไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องไปเทียบกับอ้าวนี่ไม่ใช่นี่นะไม่ต้องเทียบกับ Pro 4นะ Pro 4 Pro 4ไปไหน ไม่ต้องเทียบกับ Pro 4 Pro 4ใช้พูดกันตรงๆนี่คือยางจีน ยางจีนที่ทุกคนเคยตั้งข้อสงสัยว่าบางใสแล้วมันจะเกาะไหมทนไหม ในที่สุด adidas ทนไม่ได้ต้องเข้าร่วมเพราะว่า เจ้านี่มันหนัก เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ยางแบบนี้แทน นะ ทนกว่าเบากว่าลดน้ำหนักได้เห็นเห็นเลย10 กรัมง่ายๆนะ เป็นรองเท้าที่ผม กลับมาที่เจ้านี่หน่อยนึงนะเป็นรองเท้าที่เมื่อกี้ไม่ได้พูดคือ upper ใส่สบาย เทพที่สุดตั้งแต่ใส่รองเท้า adidas มา fitting ดีมาก นะใส่ตั้งแต่ แรกแล้วรู้สึกชอบมันรัดเท้ากระชับ นุ่ม ไม่กัดไม่มีอะไรเลยนะใส่ดีมาก ท้ายสุดผมลืมเล่าให้ฟังว่าผม ใส่คู่นี้ตรงไซส์นะแล้วก็ยังไม่เคยเกิดปัญหา อะไรกับด้านหน้า เท่าที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เห็นว่ามีเลือดไหลเต็มของ Elite เนี่ยผมคาดว่าเป็น เพราะว่าไม่ใช่ Elite แบบจ๋าๆนะที่เลือดไหลเนี่ยเป็นนักวิ่งแถวหน้าละกันเรียกว่าอย่างนั้นนักวิ่งแถวหน้าเนี่ยอาจจะเพิ่งได้รับรองเท้ามา ใช้รองเท้ายังไม่มากพอแล้วก็ตัดสินใจเอาลงเลย เพราะว่ามันเป็นรองเท้าใหม่ นะ upper ยังยืดไม่พอครับ มันยังไม่เข้าที่เข้าเท้า มันยังปรับไม่เข้ากับรูปเท้า เพราะฉะนั้นมันก็เลยกัด แล้วพวกนี้ถ้าพูดกันจริงๆ คือชอบใส่รองเท้าเหลือน้อยๆ นะ มันก็เลยมีปัญหาสำหรับผมใส่คู่นี้ผมเหลือ โป้งพอดี ตลกมา ตอนแรกที่พูดกันบอกว่าสงสัยผมต้องเพิ่ม แต่สุดท้ายผม มั่วๆเอามาเลยแบบตรงไซส์แล้วมันก็ใส่ได้พอดีนะ มันไม่ได้เป็นแบบอารมณ์แบบ ชน หรือน้อยไปนิดแบบพวกปารีสพวกเอ็ด Pro 4ยาวกว่านะแล้วก็ มีอย่างเดียวคือผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะ อยากใส่รองเท้าซิ่ง อยากได้ performance เต็มๆ ประสิทธิภาพเต็มๆ ช่วยถอยเท้ากันให้สุดนะ ใส่รองเท้าแล้วก็เคาะลงพื้นแบบนี้ แล้วก็ ไล่เชือกตั้งแต่หน้าสุด ให้เชือกมันทาบอยู่บนหลังเท้า ให้รู้สึกว่ามันทาบอยู่บนหลังเท้าพอดี แต่ไม่ใช่รัดลงไปบนหลังในหลังเท้านึกออกไหมฮะทาบ ทาบคือแตะอยู่อย่างนี้นะ ไม่ใช่กดลงไปแบบนี้จนเชือกกด ลงไปเป็นแอ่งไม่ใช่นะ แน่นตลอดทางรัด runner loop ให้เรียบร้อย อย่าให้เท้าไหล ผมว่าก็จะไม่เกิดปัญหาเพราะผมวิ่งมา 30 โลเนี่ย ผมยังไม่เจอปัญหาอะไรเกี่ยวแม้แต่น้อยนะ นิ้วเนื้อก็ไม่ปูด นะ กลับมา นี้ก็หมดแล้วล่ะสำหรับ Evo SL ก็คือมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่เลวเพียงแต่ว่ามันเป็น daily ที่ไม่ได้ครบครันสำหรับทุกคนเท่านั้นเองนะ คนวิ่งช้าอะไรแบบนี้ลองดูดีๆก่อนว่าเหยียบแล้วชอบไหมกับอาการแช้งดันเท้านะคือ วิ่งไปนานๆมันรู้สึกจริงๆนะ ผมวิ่งขึ้น 10 โลปุ๊บ ถ้าวิ่งช้ามากผมรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าวิ่งเร็วไม่มีปัญหา อะไร happy มากสวยมากหล่อมาก แล้วก็เดินหัวไม่แตกแบบนี้แน่นอนนะ ใส่ไปเดินห้าง อันนี้ต้องระวังมากๆสำหรับ Evo 1 แต่ Evo SL ไม่ต้องระวังเลยเดินห้างสบายมากๆ โอเคครับ ทัวร์จะลงก็มากันเลยนะฮะ พร้อมละ ขออภัยกับ แฟนนานุแฟนของทั้งสองคู่นี้ด้วยนะ แต่อันนี้คือเรื่องจริงที่ผมอยากพูดมานานแล้วตั้งแต่รองเท้าสองคู่นี้ออกใหม่ๆนะ แล้วก็ได้ลองแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันท้ายที่สุดทิ้งไว้นิดนึง เราซื้อรองเท้ามาเราจ่ายตังค์ไปแล้ว เราต้องได้อะไรที่มันค่อนข้างคุ้มนะไม่ต้องไปทนอะไรกับมันที่มันนั่นเกินไปที่มันแย่เกินไปถ้าช่วงนี้มันยังไม่โอเคเดี๋ยวเขาอาจจะปรับมาใหม่ให้มันทนทานเรียบร้อยนะมันมีปัญหาในการผลิตก็อาจจะรอกันไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ก็ได้นะฮะหรือว่าถูกใจก็จริงๆแล้วถ้าเป็นแค่เรื่องลอกเนี่ยผมว่านอกจากเตารีดแล้วผมก็ยังเสนอนะว่า เทป 3M 2 หน้า 3M แบบบางนะครับที่เขาใช้ติดเอกสารติดงานเนี้ยบๆกันเนี่ยที่มันบางมากๆเนี่ย ติดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ค่อยๆรูดแปะไปอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่ากาวมันเหนียวมากทีเนี้ยมันจะไม่มีอาการหลุดอีกเลยสำหรับเจ้าแถบของ Pro 4 นะ จบแล้วล่ะ สวัสดีครับ